สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะอยู่ในหมู่บ้านเอ่อ Hemmenhofen นะคะ วันนี้พี่หน่องจะพาเลาะรอบหมู่บ้านนะคะ เดี๋ยวเอาตรงจุดนี้สักจุดหนึ่งก่อนนะคะ ซึ่งตรงนี้จะมีทั้ง เอ่อ เป็นส่วนในโซนของพักผ่อนนะคะ สนามหญ้าเอ่ยแล้วก็จะมีเอ่อ น้ำอย่างนั้นไปกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ตรงที่พี่หน่องนั่งอยู่นะคะ แล้วก็หมุนไปรอบๆตรงนี้นะคะ เราจะได้เห็นโซนของสนามที่เรามานั่งพักนะคะ ตรงนี้ค่ะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆ ซึ่งฝั่งตรงข้ามนะคะก็จะเป็น อพาร์ตเมนต์นะคะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ เป็นโรงแรมกึ่งๆโรงแรมอะไรประมาณนี้ค่ะ นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสนามสำหรับอเนกประสงค์นะคะ ที่ผู้คนสามารถมาพักผ่อนนะคะ มานั่งเล่นได้นะคะ ดูต้นไม้ตรงนี้สิคะ เขียวชอุ่มนี่นี่นี่ค่ะ สูง พี่หน่องลืมชื่อแล้วนะคะว่ามันชื่ออะไรนะคะ เอ่อ แล้วเขาก็ จะอยู่ได้ตลอดอะค่ะ ทั้งฤดูกาลส่วนนะคะ เอ่อ แม่น้ำด้านหน้านะคะ จะเป็นทะเลสาบนะคะ น้ำตรงนี้ซึ่ง นะคะ เอ่อ หมู่บ้านตรงนี้นะคะ เป็นโซนที่มีนักท่องเที่ยวแล้วก็มีโรงแรมนะคะ ตรงนี้ค่ะ ผู้คนชอบมาเล่นน้ำตรงนี้ค่ะ เพราะว่ามันสะอาดสะอ้านนะคะ ซึ่งมลภาวะของที่เนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะคะ แบบว่า คือสะอาดแบบ เกือบจะให้คะแนนเต็มร้อยได้นะคะ ตรงนั้นเป็นโซนของท่าเรือนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็นี่ค่ะ เอ่อ หมู่บ้านอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เขาสามารถสัญจรไปมาด้วยเรือข้ามฟากก็ได้นะคะ บางช่วงเวลาก็จะมีเรือข้ามฟากมาค่ะ จากอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ทิวทัศน์ เดี๋ยวเราลองเดินไปใกล้ๆนะคะ ริมฝั่งเนี่ยค่ะ ตรงนี้คือริมฝั่งน้ำนะคะ จะได้เห็นโซนใกล้ๆหน่อยนะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่ นะ เก็บวิวธรรมชาตินะคะ เพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวพี่หน่องจะพาไปอีกโซนหนึ่งนะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่จ้ะ สวยไหมคะ ตรงนี้ก็เป็นชายฝั่งนะคะ นี่ค่ะ เนาะ เราลองหมุนไปรอบๆนะคะ <laughs> ไม่อยากให้แบบว่าวิดีโอยาวไปนะคะ เดี๋ยวพี่หน่องจะแบ่งมาเป็นช่วงๆนะคะ ที่นี่จะร่มรื่นมากๆเลยค่ะนะคะ ผู้คนก็ชอบมานั่งเล่นนะคะ อืม ตรงนี้ ค่ะ เป็นยังไงคะเพื่อนๆ อืม นี่ค่ะ และเดี๋ยวพี่หน่องจะพาไปนะคะ สู่ อี พี ต่อไปสำหรับหมู่บ้าน Hemmenhofen นะคะ ไปกันค่ะ ไปต่อ อี พี สองกันนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ